สวัสดีครับ ตื่นแล้วเหรอ แล้ว ว่าไง <laughs> อายะอ่ะนี่ไงเนี่ย คว่ำก่อนได้ไหม คว่ำต่อได้ไหม คว่ำต่อได้หรือเปล่า หมุนไปทางนู้นแล้วคว่ำอีกทีได้ไหมลูก No ลองดูอาจารย์ หนึ่งสองจ้ำอาจู หนึ่งสองจ้ำอาจู อาจารย์นี่แน่ เอาเขียนน้ำมาด้วยลูก เขียนน้ำมาด้วยลูกอาจุอาจุ อาจารย์ภูมิครับ ภูมิครับ น้องภูมิ <laughs> น้องภูมิครับ อ่ะ ฮึบ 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 ยกตัวฮึบ สู้เขา ภูมิครับ เย้ ฮึบ เย่ อะ ฮึบฮึบซ้ายขวา ภูมิครับภูมิอ่ะลงไปแล้ว อ่ะ รีบหงายจังเลย จบแล้วเหรอ อี ภูมิครับ แฮ่